เก็บ sprint ก่อน นี่ครับผมเก็บ sprint แล้วก็วิ่งเลย ตีอะไรเพื่อน ตีอะไรเพื่อน <laughs> บอกเลยว่าโหดจัด step มุด นี่ไง <laughs> step มุด step มุด นี่เราได้ sprint แล้วนะ เตรียมตัวสามสองหนึ่งวิ่งสวนเลย ไปแล้วเอาไงเพื่อน แล้วผมไปอุ้ยโอ้โห sprint ฉี่จะวิ่งแข่งเหรอเพื่อน จะวิ่งแข่งเหรอใจเย็น <laughs> มาสามสองหนึ่งไป วิ่งแข่งเหรอ วิ่งแข่งเหรอ ใจเย็น <laughs> จะวิ่งแข่งเหรอเราอ่ะ โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น combo perk ที่บอกเลยว่าจนตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะครับผมก็คือ perk sprint แล้วก็อีก perk นึงจะมีชื่อว่า perk เฝ้าระวังนั่นเองนะทุกคน ซึ่ง perk นี้มันไม่ได้ใหม่นะ perk นี้มันอ่าโดนใช้มานานแล้วผมก็เคยใช้นะแต่ว่าไม่เคยทำคลิปนะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิปให้ดูนะผมว่า perk นี้มันก็ god เหมือนกันนะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะ แต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเล่นมาแล้วแหละเซต perk นี้นะผม sprint เนี่ยจะทำให้เราวิ่งเร็วเมื่อเราแบบออกตัววิ่งนะครับผมจะทำให้ perk นี้อ่าทำงานโดยการทำให้เราวิ่งเร็วนะครับผมโดยสามารถเอามา combo กับอีก perk หนึ่งได้เลยครับผมก็มีชื่อว่า perk เฝ้าระวังนั่นเองนะแต่ตอนนี้เหมือนฆาตกรจะมาว่ะเราต้องใช้ sprint ฉีกก่อน แต่ว่าข้อเสียเอ้ยโอ้โหมาแล้ววิ่งเลยครับผมนี่ครับผมเราใช้ sprint ฉีกนะ พออ่าเราใช้ sprint แล้วจะมีสถานะหัวใจขึ้นแบบนี้นะผมซึ่งสถานะหัวใจนี้จะทำให้เราไม่สามารถใช้ sprint อีกได้นะวิธีการที่จะใช้อีกได้ก็คือการเดินนะผมหรือว่าการอยู่นิ่งๆอ่าจะสังเกตได้ว่าสสถานะหัวใจนี้มันจะลดลงเรื่อยๆนะทุกคนโดยปกติมันจะลดช้านะแต่ว่าเราจะเอามา combo กับอีก perk หนึ่งนะผมก็คือ perk เฝ้าระวังนั่นเอง perk เฝ้าระวังนะผมจะทำงานทำให้สถานะทุกสถานะในร่างกายของเราเนี่ยลดเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะรวมทั้งสถานะรูปหัวใจตรงนี้ด้วยแต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะเรียกว่าสถานะหมดกำลังนั่นเองนะทุกคนจะทำให้มันลดเร็วขึ้นก็จะทำให้เราใช้ sprint ได้เรื่อยๆเวลาที่เราเดินนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับ combo นี้นะ เหมือนจะมาปะเดี๋ยวผมจะวิ่งสวนนะสวนไปเลยนี่ไง <laughs> step วิ่งสวนไง บอกเลยเนี่ยครับผม อ่าเมื่อเราใช้ sprint ไปแล้วเราก็หาอุ้ยใจเย็นเราก็จะพยายามหาจังหวะเดินให้ได้นะทุกคน ถ้าเราเดินได้เนี่ยบอกเลยว่าเราจะใช้ sprint ได้เรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวฉีกก่อนต้องหาจังหวะเดินด้วยนะเนี่ยเดินเลยเดินนิดนึงก็ยังดีนะทุกคน เนี่ยเดินเลย เนี่ยเราพยายามหาจังหวะเดินนะถ้าเราแบบไม่วิ่งเราก็พยายามเดินป่ะสถานะมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะยิ่งถ้าเราเอามา combo กับ perk ข้างล่างเนี่ยบอกเลยว่ามันจะลดเร็วมากๆเลยนะตอนนี้คือแบบลดเร็วจะจัดเลยมันจะทิ้งว่ะ มาอีกวะเนี่ยอย่าเอ้ยโอ้โหแล้วผมไม่ยอมให้เครื่องระเบิดไงแล้วผมวิ่งเลย ใจเย็นเพื่อนอุ้ยโอ้โหไม่โดน <laughs> ไม่โดน เอาไง step หักศอกแล้วแม่มา step หักศอกเฮ้ยไปไหนอะ <laughs> ไปไหนอะเพื่อน โอ้โหเอ้ยโอ้โหมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวเราต้องหาที่เดินก่อนเนี่ยครับผมเราพยายามเดินนะวิธีการใช้นะ ก็คือเราจะเดิน เอ่อ perk นี้ perk sprint เนี่ยผมไม่ค่อยเอามาใช้นะเพราะว่าผมชอบลั่นแบบเผลอใช้ sprint อะเพราะ sprint ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราต้องเดินอย่างเดียวนะคือถ้าเราวิ่งนี่มันจะถือว่าเป็นการใช้งานทันทีเลยนะ เหมือนจะมาปะเนี่ย เหมือนจะมานะ sprint ยังเก็บไม่ได้ เดี๋ยวเราวิ่งออกไปก่อนแล้วกัน เขาน่าจะไล่ผมเลยจังหวะนี้เอ้ยหลอกไฟว่ะ หลอกไฟเอาเรื่อง เอ้ยหลอกไฟว่ะแล้วผมหลอกเอ้ยโอ้โหยัดไม้เลยโอ้โหลืมไปว่ามันเป็นโอนี้ โอนี้มันต้องยัดไม้อยู่แล้วนะเดี๋ยวผมเดินเก็บ sprint เลยครับผม นี่นะคือเราจุกไปเดินไปแล้วทุกคนจะทำให้เราสามารถใช้ sprint ฉีกได้เรื่อยๆเลยนะมานี่มา นี่นะตอนนี้คือ sprint พร้อมใช้งาน แล้วเราก็ไปเลยครับผม <laughs> นี่ไงเป็นไงบอกแล้ว โอ้โห combo นี้มันเอาเรื่อง โอ้โห เหมือนจะไม่เอาเลยปะเอ้ยเอาอยู่เอาอยู่โอเคเราก็เดินเลยครับผม จังหวะไหนเดินได้ก็เดินนะเราจะได้แบบเก็บไปด้วยครับทุกคน เขาไม่มีไฟว่ะ เขาน่าจะเป็นอ่า perk เอ่อ ทืบเครื่องแล้วฝากหัวใจปะ น่าจะใช่นะ เนี่ยเห็นปะหัวใจตรงเครื่องนี่ดังดังมากเลย เขาน่าจะเอา perk ฝากหัวใจไว้กับเครื่องมานะโอเคปั่นก่อน ผมว่าผมต้องไปดึงหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนเพื่อนจะไปดึงโอเคงั้นผมเอาไงเพื่อนโอ้ยเหมือนจะมา เหมือนจะมาเดี๋ยวผมไปดึงเองก็ได้มั้ง เฮ้ยมีคนจะไปช่วยโอเคงั้นเราก็ปั่นบ้านเล็กเลย น่าจะเจอเพื่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องนี้เนี่ยครับผมนี่ก็คือข้อเสียของ perk sprint นะเราต้องเดินอย่างเดียวนะก็คือเราถ้าวิ่งเนี่ยเห็นปะมันจะช้าเลยเห็นปะเราก็ต้องมานั่งเก็บใหม่แล้วทุกคน ผมชอบแบบเผลอวิ่งตลอดผมก็เลยไม่ค่อยชอบเอา sprint มานะแต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง perk ที่ดีอยู่นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมก่อน <laughs> เปลี่ยนมุมดีกว่าโอเคเราก็ปั่นไปครับผมปั่นแบบชิวๆเลย มาแล้วเข้ามาแล้วผมยังเก็บ sprint ไม่เสร็จ โอ้ยโหเห็นด้วยใจเย็นโอ้ไม่น่าทันน่าจะโดนตีนะ โอ้โหผมแจกเลือดจัดเลยว่ะทุกคน <laughs> เก็บ sprint ก่อน นี่ครับผมเก็บ sprint แล้วก็วิ่งเลยตีอะไรเพื่อนตีอะไรเพื่อน <laughs> บอกเลยว่าโหดจัดโอ้โหถ้าใช้ถูกจังหวะนี่บอกเลยว่า โหดเอาเรื่องเนี่ยครับผมเราก็เดินเลยนะจังหวะเดินได้ก็เดินนะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าทีมเซอร์จะเสียเปรียบนะเพราะว่า <laughs> เพื่อนจะตายแล้วน่ะเขาจะกลับไปซ้ำแล้วนะ โหบอกเลยว่า เราอาจจะมีโอกาสแพ้ได้นะแบบเนี้ย แต่ไม่เป็นไรเรามาเพื่อคอนเทนต์อย่างเดียว <laughs> เราไม่สน <laughs> โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนตายจะเสร็จสักทีไหมเนี่ยเครื่องเนี้ย แต่ไม่เป็นไรเรามี sprint นะ เราจะฉีก เอาไงเพื่อนพังเครื่อง ทางนี้แล้วผมฉีกไปเลยครับผม <laughs> ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห แล้วเขาไม่มีไฟด้วยไงประเด็นอะ ผมไม่โดดหรอกเอ้ยดักจริงด้วยว่ะโอเคโดนไปหนึ่งเครื่องนะแต่ว่า ยังไงเราก็เสียเปรียบอยู่นี้แล้วทุกคน โอ้โหจูกยากว่ะไม่มีไฟ โดดจริงเลยนี่ไงเราก้าวข้ามมาเลย หาจังหวะเดินไม่ได้เลยวะเฮ้ยเหมือนจะไม่เอาวะ เดินก่อน เหมือนจะไม่เอานะทุกคนเขาน่าจะเปลี่ยนเป้าหมาย โอเคไปละงั้นเราก็ รอนี่ครับผมเราเดินเก็บ sprint ไปก่อนนะ เดินเก็บ sprint ให้หัวใจหายนะ โอเคแล้วก็โอ้โหผมว่าเครื่องนี้ไม่เสร็จสักทีหรอกเพื่อนก็ล้มอีกแล้วนะ คนนั้นเฟสที่สองนะยังไม่ตาย แต่เขาน่าจะกลับมาเครื่องนี้ผมคิดว่านะ มาปะเอ้ยไม่มาว่ะ เหมือนจะไปแมสเทพนะงั้นเราก็ไปดึงเลยอุ้ยโอ้โหแล้วมาแล้วเขาหันหัวกลับมา <laughs> หันหัวกลับมาแล้วผมรอ sprint จอนี้ไปเลยอุ้ยโอ้โหเปิด ulti เปิด ulti ด้วยเอาไงเพื่อน แล้วผมเปเลยใครเขาวนกันแล้วผมก็ รอจังหวะกระโดด อุ้ยใจเย็น กระโดดไปกระโดดกลับ ทั้งวันนะเพื่อนตรงเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมฉีกเอ้ยโอ้โหมาไงนี่ <laughs> มาไงวะเนี่ยโอ้โหนึกว่าไปแล้วโอ้โหนึกว่าเขาไปแล้วไงโอ้โห สวยเพื่อน เราโดนหนึ่งเฟสแล้วถ้าเราต้องตั้งใจเล่นละ อยู่ไหนวะเนี่ยฆาตกร เสียงหัวใจ เฮ้ยหรือว่ามันเสียงหัวใจมันอยู่ตรงเครื่องวะ โอ้โหทำให้ผมหลอนเนี่ยเสียงหัวใจมันอยู่ตรงเครื่องเขาฝากเสียงหัวใจไว้ตรงเครื่องนะทุกคนมันเป็น perk ของ ตัวใหม่นะดีอันโน โหหลอนจัด เขาไปไล่เพื่อนอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยปั่นก่อนแล้วกันเอ้ยฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน โอเคงั้นเราก็ปั่นต่อครับผม นั่งเก็บ sprint ไปเรื่อยๆครับผม <laughs> บอกเลยว่าตอนนี้ถือว่าได้ใช้อยู่นะ ถือว่าได้ใช้อยู่ใครที่ลองเอาไปเล่นแล้วก็เป็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะอุ้ยจะวิ่งแข่งเหรอเพื่อน <laughs> วิ่งแข่งกันเปล่า วิ่งแข่งกันเปล่ามาดิ <laughs> ไปไหนไปเข้าไปในบ้านเล็กโอ้โหแบบนี้ต้องหักศอกนะสเต็ปมุดนี่ไงสเต็ปมุดตูดเตียน วิ่งมาแล้วต้องเจอสเต็ปหักศอกหน่อยไหม แล้วผมหักศอก เอ้ยไปไหนอ่ะเอ้ยสเต็ปตู้ ใจเย็นสเต็ปตู้โดดเลยเออยัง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  ยังก่อนยังก่อนยังก่อน เฮ้ยมาเปล่า มาเปล่าเจอสเต็ปหักศอกหน่อยไหมสเต็ปมุดตู้เอ้ยไปไหน เอ้ยโอ้โหเอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โห เขายังวนกลับมาตีผมได้แล้วทุกคนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เขาไม่กล้าอุ้มผมอะทุกคนเขาจะเก็บสีนะฆาตกรคนนี้ เขาจะเก็บสีให้ได้เลย แล้วมาเลยหรือเปล่าโอ้โหแล้วมาจริงไม่มีเสียงหัวใจด้วยต้องดูดีๆ โอเคเหมือนจะไล่เพื่อนงั้นเราก็ปั่นไฟเลยครับผม แล้วเปิด ulti มาจังหวะนี้ผมรู้สึกว่าผมแจกเลือดจัดเลยตอนเนี้ย ผมแจกเลือดจัด ไอ้เรียบร้อย <laughs> แย่ละ แบบนี้แย่ละเขาจะมาหาผมผมเดินเก็บ sprint รอเลย โอ้ไม่น่าทันต้องใช้ยางบังใจเย็นเบิดหลอกเจ็ดสิบสองหนึ่งที เจ็ดสิบสอง เอาไงต้องเดินเก็บ sprint ก่อนตอนเนี้ยถึงจะสู้ได้นะหลบไปหนึ่งทีใจเย็น <laughs> เดินเก็บ sprint ครับผม เราเตรียมฉีกนะสเต็ปมุดนี่ไง <laughs> สเต็ปมุดสเต็ปมุด นี่เราได้ sprint แล้วนะ เตรียมตัวสามสองหนึ่งวิ่งสวนเลย ไปแล้วเอ้ยมันมีลูกเองสวย มีลูกเองสวยวะ จัดสวยจัดตอนเนี้ย แต่ว่าตอนนี้เราเสียเปรียบจัดๆเลยนะ โอ้โหแล้วเขาแบบเหมือนจะหลงผมไปนิดนึงนะแต่ว่ายังตามรอยเลือดมาได้นะ โอ้โหเก็บเลือดยับยับโอ้โห เลือดอิ่มอิ่มสเต็ปลักไก่เลยไหม เฮ้ยโหดักว่ะแย่แล้วเราเสียไม้บ้านเล็กนะไม่งั้นผมล้ม แล้วผมเปเลย แล้วส่องหมาบเข้าให้หมาบเข้าให้ เราเดินเข้ามาด้วย เดินเข้ามาด้วยไปไหนวะ เอ้าไปไหนวะเอ้าเหมือนจะทิ้ง ทิ้งจริงเอ้ยโอ้โหไม่ทิ้ง <laughs> ทิ้งก็บ้าละตรงนี้โอ้โหมีไม้ล้มอยู่ โอเคงั้นเราก็เข้าไม้ตรงนี้กัน อย่างน้อยเพื่อนก็ปั่นอยู่นะ เดี๋ยวเราผมผมผมจะยื้อให้นะ เดินเก็บ sprint ก่อน เนี่ยผมเราพยายามจู๊ไปแล้วก็เดินเก็บ sprint ไปนะ เอาไง เดินเข้าตรงไม้ เอาไงเพื่อนแล้วผมไปอุ้ยโอ้โห sprint ฉี่จะวิ่งแข่งเหรอเพื่อนจะวิ่งแข่งเหรอใจเย็น <laughs> วิ่งแข่งเหรอวิ่งแข่งเหรอ <laughs> โอนี้ที่ว่าเร็วแล้วผมหลอก ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอนี้ที่ว่าเร็วยังไม่สู้ผม โอ้โหน่าจะล้มว่ะ หลอกเอ้ยยังได้อยู่เข้ามาเล็กทันปะวะ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าโอ้ไม่น่าทันต้องใช้ยางบัง หลบสเต็ปยาง ยางรถ โอ้โห น่าจะวนกลับมาแล้วเอ้ยทันปะเนี่ยทันอยู่ ใจเย็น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  <laughs> วิ่งวนเลยเอ้ยตีอะไรอะเพื่อนตีอะไรอะ เดินเก็บ sprint ก่อน โหมาว่ะเข้าไม้ทันหรือเปล่า เปเลยใจเย็น โดนไปหนึ่งเครื่องนะ ไล่ผมนี่ทั้งวันนะบอกเลยทั้งวันนะ <laughs> ทั้งวันนะเดินเก็บ sprint รอ เตรียมวิ่งครับผมเตรียมวิ่งตัวนี้มีไม้นะมีหน้าต่างด้วย combo ได้ ไม้น่าจะสองแผ่นเลยนะตรงเนี้ย เอาไง หลอกไฟเปล่าใจเย็นหลอกไฟ เอ้ยหลอกไฟ แล้วผมเป save เลยครับผม save เลย save เลย โอเคงั้นเราก็เดินครับผม เดินเก็บเดินเก็บเอ้ยเหมือนจะไม่เอาปะ เอ้ยเหมือนจะไม่เอาโอ้โหทิ้งเฉย เดี๋ยวเราต้องไปปั่นไฟละไฟเอ่อเครื่องปั่นไฟน่าจะอยู่ใกล้กันจัดๆเลยนะ ตรงนี้มีเครื่องหนึ่งเครื่อง โอเคเดี๋ยวเราเก็บ sprint ไปนิดนึงก่อน เก็บไว้ก่อนแล้วก็วิ่งนะทุกคน เฮ้ยคืนนี้มีคนโอเคฮิวก่อน ต้องรีบฮิวก่อนนะตอนเนี้ย ไม่งั้นเราจะแย่ก็ได้นะทุกคนผมไม่รู้ว่าฆาตกรอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย เพื่อนเอ้ยโอ้โห ผมว่าเขาน่าจะกลับมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวชัวร์เราเตรียม sprint ฉีกเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะ sprint กลับไปหาเพื่อนนะ ไปแล้ว ได้หรือเปล่าอุ้ยไม่ได้ว่ะต้องเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง <laughs> ใจเย็น หลอกหลอกหลอกเพื่อน ทันไม้หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ผมเปเลยแล้วกัน เป save แล้วโดดกลับ โอ้โหแย่แล้วไม่มีไม้เล่นแล้วทุกคน แย่แล้ว โอ้โห แล้วหลอกไปหนึ่งที <laughs> ใจเย็นใจเย็น เอาหมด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 อันตีหมด ดึงเลยครับผมไปกันต่อ ไปกันต่อนะยังไม่จบนะเกม <laughs> โอ้ที่ผมยื้อเกมจัดเลยวะ ผมรู้นะว่าผมไม่น่ามีโอกาสรอดละ ผมว่าน่าจะตายอ่ะ แต่ว่าขอยื้อเอาแต้มหน่อยแล้วกัน จะได้แบบไม่ลบนะ โอเคเดินเก็บ sprint ก่อน เฮ้ยผมว่าผมต้องรีบไปปั่นไฟหรือเปล่า โอเคเพื่อนน่าจะจูนะผมรีบไปปั่นไฟดีกว่านะ จังหวะนี้น่าจะปั่นไฟได้อีกสักนิดนึงอยู่ คืนนี้เลยแล้วกันผมปั่นไว้เยอะแล้วนะ โอเคเราก็ปั่นต่อครับผมชิวๆ หวังว่าเพื่อนจะจู๊คให้เราได้นานๆนะ เหมือนจะจู๊คอยู่แม่เทพนะผมไม่แน่ใจว่ามีไม้อยู่หรือเปล่า ถ้ามีไม้นี่ก็น่าจะได้ทั้งวันอยู่ โอเคตอนนี้เราเก็บ sprint ได้แล้วนะ โอ้โหเพื่อนยังไม่เสร็จเลยผมฉีกเลยครับผมจังหวะนี้ ฉีกเลย ยังไงเขาต้องมาเครื่องแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ผมยังไม่อยากให้เขาเจอตัวผมตอนนี้ โอเคงั้นเราก็เดินเก็บ sprint ไปครับผม เดินเก็บ sprint ชิวๆ เวลาเราเดินเนี่ยจะทำให้ฆาตกรไม่เห็นรอยเท้าเราด้วยนะทุกคน สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะถ้าเราเดินอ่ะฆาตกรจะไม่เห็นรอยเท้าเรานะ เดินไปเลยเอ้ยเหมือนเขาจะอยู่ไหนวะเนี่ย เสียงหัวใจหาย ฉันจะฝากเสียงหัวใจไว้เอ้ยมาวะเอ้ยเจอเหรอ อุ้ยโอ้โหแล้วเจอด้วย <laughs> เจอได้ไง โอ้โหอุตส่าห์เนียนแล้วอันติหมดพอดีเดี๋ยวผมจะฉีกไปดึงเพื่อนนะเพื่อนเก้าเก้าละ สามสองหนึ่งไปแล้วฉีกมาดึงเพื่อน ได้อยู่ผมยอมเจ็บเออไปกันต่อ <laughs> ไปกันต่อยังไม่จบ ยังไม่จบเพื่อนเอ้ยผมจะเอาเพื่อนโอเคงั้นเราก็ฉีกกลับไปปั่นไฟนะ โอเคเราต้องรีบกลับไปปั่นไฟ แต่ว่าตรงนั้นไม่มีไม้แล้วนะคือ ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะเพื่อน เดี๋ยวต้องรีบปั่นไฟละ โหรถมาเหลือครึ่งนึงเลยนะเมื่อกี้ปั่นได้เกือบหกสิบแล้วนะ โอเค โอ้โหเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ผมว่าเขามาแน่นอนแต่ว่าสปินผมก็ได้แล้วเหมือนกันนะเตรียมวิ่งเลย จะวิ่งแข่งหรือเปล่าเพื่อน จะวิ่งแข่งหรือเปล่า มาดิปะอันตีก็อันตีเถอะ มาสามสองหนึ่งไปวิ่งแข่งเหรอวิ่งแข่งเหรอ ใจเย็น <laughs> จะวิ่งแข่งเหรอเราอ่ะ <laughs> วิ่งไม่ทันหรอกวิ่งมาเอ้ยเอ้ยไปเลยโอ้โหไม่มีไม้ละแย่ละตอนนี้ผมแย่จัด <laughs> ผมแย่จัดแย่จริง โดดไปก่อน โอ้เอ้ยอย่ากระตุกอย่ากระตุก สเต็ปตู้ เออใจเย็น <laughs> สเต็ปตู้ สเต็ปตู้เดี๋ยวผมน่าจะ ใช้สเต็ปลักไก่แล้วอยู่โดดไปโดดกลับไง แล้วก็โดดกลับอีกรอบไง เอาไงเพื่อน โอ้โหหน้าต่างล็อกแล้วว่ะแย่แล้วตอนนี้ผมแย่จัด แย่จัดแย่จริงเอ้ยโอ้โหหลอกใจเย็น <laughs> โอ้โหต้องเก็บ sprint อย่างเดียวตอนเนี้ยคือถ้าไม่มี sprint นี่คือจบ อุ้ยโอ้โหแล้วหมดโอ้โหแย่ละ <laughs> อันนี้น่าจะล้มจริงนะผมว่า หลอกยังได้อยู่เจ็ดสอง โอ้โห เรียบร้อยโอ้โหยื้อมาตั้งนาน จี จี ครับผมโอเคใครที่อยากเอาเซต perk นี้ไปลองเล่นก็สามารถเอาไปลองเล่นกันดูได้นะทุกคนผมว่ามันเอาเรื่องเลยนะบอกเลยว่าต้องเดินเก็บ sprint ดีๆนะ
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตาม
นี้นี้